เดตแปลงมันสำปะหลังนะครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้วนะครับ ตอนนี้อายุมันกะ1เดือนกับอีก 17 มื้อครับ นะครับ เช้าวันที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับ พามาเมือง ต้นมันสำปะหลังครับ มีความเปลี่ยนแปลงแนวใด แล้วก็เอาความรู้มาฝากพี่น้องคือเก่านะครับ คลิปนี้บอกได้เลยว่าถูกใจพี่น้องนะครับ ที่เฮ็ดมันหลายๆท่านแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์นะครับนำไปปรับใส่ในแปลงมันสำปะหลังของท่านได้นะครับ แล้วผู้ใดที่ว่าหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ คลิปนี้นะครับ แนะนำว่าพี่น้องเบิ่งจบนะครับ พี่น้องก็จะได้นำไปใช้นำความรู้ไปวิเคราะห์ แล้วก็ลงมือทำแล้วก็เกิดผลนะครับ เอาเดี๋ยวพามาอัปเดตกันก่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี FC สุขุมสุขคนพบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมครับ มีพี่น้องหลายคนนะครับ สอบถามเข้ามาในเรื่องของ การที่ผมปลูกเนี่ย ผมใส่เอียงเนี่ยถ้า ผู้ติดตามหรือว่า FC นี่เพิ่นเบิ่งนะครับ เพิ่นจะรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงแต่ละมื้อแต่ละ ช่วงของมันสำปะหลังที่ผมปลูกมาเนี่ยผมใส่อีหยังแน่แล้วก็เป็นหยังมันคืองามแนวนี้เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังครับ นะ ช่วงที่ผมปลูกนะครับ ก่อนที่จะลงมือปลูกเนี่ย ผมได้ทำการรองพื้นนะครับ ก่อนหน้านั้นที่จะ ไถนะครับบ่ได้ใส่หยังเลยนะครับบ่ ได้ฉีดพ่นอิหยังเลย ตอนแรกผมว่าจะฉีดพ่น กลับเป็นว่าไม่ได้ฉีด นะบ่ได้ฉีด นะครับ ผมใส่รองพื้นด้วยมูลสัตว์ไม่ใช่ด้วยปุ๋ยเคมีขออภัยครับ มีพี่น้องถามผมอยู่ว่าใส่อีหยังแน่นะครับ บางคนก็โทรมาถามว่า รองพื้นด้วยมูลสัตว์อะไรนะครับ รองพื้นด้วยปุ๋ยอะไรนะครับ ผมใช้ปุ๋ยเคมี นะครับ2กระสอบด้วยกันนะครับ ทั้ง2ไร่นี่พื้นที่2ไร่นี่ใส่2กระสอบ นะครับ2ไร่พอดีเลยนะ ก็ถือว่า พอใจนะครับ ประทับใจประมาณหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีใจหลายนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่า ปลูกในช่วงนี้นะครับ มันจะรอดอยู่บ่ มันจะรอดแล้งอยู่บ่นะครับ อันนี้ก็บอกบ่ได้ครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ฝนสิมายามใดอันนี้ก็บ่รู้เพราะว่า ปลูกมันสำปะหลัง ระบบเทวดา บ่แม่นระบบน้ำหยดครับ บางคนก็บอกว่าคือบ่เอาเงินไปซื้อ วางระบบน้ำหยดเลยนะครับ มันจะดีกว่ามันก็แม่นครับ มันดีกว่าอีหลีแต่ว่ามันต้องใช้ต้นทุน ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถามว่ามีบ่มันก็มีครับ คือเราต้องเอาไปใช้จ่ายค่าหั้นค่านี่ในครัวเรือนนะครับบ่แม่นว่าสิเอามาลงอย่างเดียวนะครับ มันต้องเอาไปเฮ็ดหลายอย่างนะครับ ถือว่ามันนี่ ถ้าเกิดว่าสิแยกระหว่างฉีดรดราด ทางดิน นะครับใส่เหงามันสำปะหลังเลยหรือว่า เฮ็ดระบบน้ำหยดนะครับถ้าระบบน้ำหยดเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ประมาณ น่าจะอยู่ได้ประมาณ 1-3 ปี นะครับอันนี้คืออายุของ สายน้ำหยดเทปน้ำหยดนะครับ อายุคิดว่าอยู่ประมาณนั้นเพราะว่าติดตามที่ผมเคยเห็นเนาะ เขาเจ้าใส่ 2-3 ปีเขาเจ้าก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเสร็จใหม่ นะครับแต่ว่ามันต้องซื้อท่อซื้ออะไรหลายอย่างนะครับซึ่งเป็นการลงทุนดีๆนะครับแต่ว่ามันจะง่ายได้ป่ะนี่ง่ายง่ายอีหยัง ง่ายให้ระบบน้ำ ง่ายให้น้ำกับต้นมันง่ายให้ปุ๋ยไปในตัว คือใส่ไปนำกันเลยเราบ่ต้องเดิน ฉีดพ่นทีละเหงาทีละเหงาให้มันยุ่งยากแบบนี้ นะครับสำบายเลยแค่เจ้าเปิดน้ำปุ๊บน้ำไหลลงตามท่อตามสายน้ำหยดง่ายสะดวกสบาย นะครับ ถ่ายให้มันใหญ่นะครับดูแล นะครับในช่วงแต่ละอายุ นะครับ แล้วก็รอถอนแม่นบ่ครับ แต่ถ้าเราฉีดพ่นลงใส่เหงามันสำปะหลังแบบนี้เนี่ย มันยากมันเมื่อยครับแต่ว่าเราทำไปเรื่อยๆครับบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องหยัง นะครับ1วัน1มื้อเฮ็ดจัก 2-3 แถวก็ว่ากันไป4แถวก็ว่ากันไปถ้าเกิดว่ามันบ่หลาย แต่ถ้าเกิดว่าหลายอะไรนี่จำเป็นต้องเฮ็ดตามที่เพิ่นว่าอีหลี ต้องใช้ระบบน้ำหยดครับ นะต้องใช้ระบบน้ำหยดเข้ามาช่วย แต่2ไร่นี่ผมทำได้สบายๆแล้ว นะครับผมฉีดเนี่ยฝั่งบนผมแล้วเลยแต่เหลือแต่ฝั่งล่าง ฝั่งล่างผมว่าสิเอาจัก มื้อวันหยุดนะครับเอาจักมื้อละถัง ถัง200ลิตรเด้เอามื้อละ10แถว10กว่าแถวจังซี่ อีกจัก2รอบก็คือจบไปเลยนะครับคือเฮาหามื้อว่างมาเฮ็ด แต่ว่า มันต้องหาอีหลีนั่นแหละนะครับมันต้องหามื้อว่างอีหลีล่ะบ่ซั่นมันสิบ่ได้เฮ็ด นะครับบ่ได้ให้ปุ๋ยบ่ได้ให้น้ำซึ่งฝั่งนี้บริเวณฝั่งนี้นี่ซ้ำผมให้ปุ๋ยไปแล้ว นะครับให้ทั้งปุ๋ยให้ทั้ง ตัวธาตุรองธาตุเสริม ธาตุหลักก็ให้ จุลินทรีย์ก็ได้ นะครับบูตระบบรากอีก ให้น้ำอีก ได้หลายแนว ให้ทั้ง ผมได้เกริ่นในเรื่องของกากน้ำตาลไม่ใช่ในเรื่องของน้ำตาลทางด่วน ผมก็เอาน้ำมักนะครับน้ำมักเขาก็มี น้ำตาลนะครับเป็นส่วนผสมที่จากโมเลกุลใหญ่กลายเป็นโมเลกุลเล็กที่ย่อยแล้วนะครับเป็นโมเลกุลน้อยน้อยลง เพื่อก็เอาน้ำตาลส่วนนั้นส่วนที่เหลือที่เขาย่อยออกมาเนี่ยนำมาใช้ นะครับซึ่งในส่วนนั้นนี่ กาก น้ำตาลที่ถูกย่อยกลายเป็นโมเลกุลเล็กแล้วเนาะเขาก็จะเป็นน้ำตาลทางด่วน ก็บ่แม่นว่าด่วนโพดด่วนโพดดอก ด่วนหมายถึงว่า พืชสามารถนำไปใช้ได้แล้ว นะครับ ในตัวกากน้ำตาลนี่บ่แม่นว่าเขามีแค่กากน้ำตาลนะครับเขามีทั้งธาตุอาหารอีกต่างหาก ธาตุอาหารเขาอาจจะได้จากน้ำหมักอันนี้บอกถึงน้ำหมัก ธาตุอาหารเขาอาจจะได้ถึงส่วนผสมนะครับบ่ว่าสิเป็นผลไม้ที่ผมเอามาใส่เขามีธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับในตัวกากน้ำตาลก็มีธาตุอาหารคือกันทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม บางตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าธาตุหลักนี่มีธาตุรองนี่มีครบกับธาตุหลักนี่แต่ว่าธาตุเสริมมีบางตัว แถมยังให้ วิตามินบางตัว มาอีก ในน้ำหมักก็มีวิตามินบางตัวมาอีกนั่น ได้หลายแนวครับเสียทีเดียวคุ้มไปเลย แถมเป็นการออกกำลังกายไปในตัวอันนี้คือ เฮาฉีดใส่เหงามันสำปะหลังนะครับเป็นการฝึกตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองว่าเฮาต้องมีวินัยในการฉีดพ่น คือเฮ็ดตลอดมื้อใดผมว่างผมมาเฮ็ด ฝั่งบนผมฉีดแล้วหมดแล้วเหลือแต่ฝั่งล่าง นับได้ประมาณ20กว่าแถว20กว่าร่อง ฉีดใส่เหงาใส่เหงาก็ผมกะว่าเอาจัก2มื้อเอาเลทให้3มื้อแล้ว นะครับเอามื้อละ200ลิตรไปเลย นะครับ เอาที่นี่ ในเรื่องของการรองพื้นนะครับ การรองพื้นมันสำปะหลังนี่จำเป็นเลย จำเป็นแนวไหน ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดมันสำปะหลังมาหลายปีแล้วนะครับ ทำมันสำปะหลังมาตลอดบ่เคยได้พักดินเลย นะครับการใส่ปุ๋ยหรือว่าการรองพื้นนี่จะเป็นการ ปรับปรุงดินนะครับเพิ่มอินทรีย์วัตถุหรือว่าเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดินครับ เป็นการเพิ่ม ผลผลิตไปในโตนะครับ แม้เฮาบ่ได้พักดินก็ตามเฮาสามารถเฮ็ดได้ครับ นะปลูกแล้วหรือว่ายังบ่ทันได้ปลูกนะครับก็สามารถทำได้เช่นกัน นะครับถ้าปลูกแล้วเฮ็ดคือผมก็ถือว่าเป็นการฟื้นฟูสภาพดินเพราะว่าผมใช้กรดฮิวมิกร่วมด้วยกับ ปุ๋ยตัวอื่นๆเขาบอกว่ากรดฮิวมิกเนี่ยช่วยทำให้ดินดี ดินดำน้ำชุ่มเฮ็ดให้ดินกลับคืนมาสู่สภาพเดิมเฮ็ดให้ดินมี อากาศในดินเฮ็ดให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา มีค่า EC ผมบ่แน่ใจว่าอันเดียวกันบ่เดี๋ยวต้องไปทำความเข้าใจอีกนะครับค่า CEC หรือว่าค่า EC นี่แหละเขาเรียกว่า มี ประจุ ทำให้พืชมีประจุ ลบ อันนี้พืชทำเองแต่ว่าถ้าดินต้องมีประจุ บวกซึ่งประจุบวกนี่จะอยู่น้ำปุ๋ยครับ ปุ๋ยเมื่อละลายนะครับเขาก็จะ เคลื่อนที่ไปหาปลายรากพืชซึ่งเป็นประจุลบแล้วก็ พืชก็จะดูดนำไปใช้ แต่ว่า กรดฮิวมิกก็ สามารถทำให้ดินดีขึ้นได้ นะครับ อันนี้ตามที่ กูรูหลายท่านนะครับ เพิ่นบอกมาว่าแนวนั้น บอกว่ามันใส่กับดินแล้วดีขึ้น แล้วก็มีแบรนด์หลายแบรนด์มียี่ห้อหลายอย่างหลายแนว ออกมาขายตามท้องตลาดบ่ว่าสิเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าเป็นร้านขายปุ๋ยก็แล้วแต่นะครับ มีขายหลายเลย นะครับ ในช่อง ในทางโทรทัศน์ทีวีพวกนี้ก็มีขายคือกัน นะครับผู้ใดดูละครดูโทรทัศน์นำยามมื้อแลงอาจจะมีอาจจะเห็นอยู่ นะครับดินแดงดินดำอิหยังก็ว่ากันไปยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มันหลายแนวครับ ถามว่ามันได้ผลมันดีไหมมันก็ดีครับ มันดีอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราสิเอามาใช้นะมาใช้ถูกใช้ถูกวิธี ผสมถูกบ่แค่นั้นนะครับ แล้วก็ เอาไปใช้ถูกทางบ่แค่นั้น นะครับ ทุกอย่างดีหมดเพียงแต่ว่าเราจะใช้เป็นไหมแค่นั้น นะครับ อันนี้ในส่วนของกรดฮิวมิกครับว่าทำให้ดินดีนะครับ สามารถบูตระบบรากได้ ผมเอาตัวนี้มาใส่ นะครับ ซึ่ง พูดในเรื่องของการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ ผมใส่ตัวนี้ครับ ผมใส่สูตรของผมเองบ่ได้ไป search บ่ต้องไปหาตัวนั้นตัวนี้มาใส่แล้วคือเฮารู้แล้วว่าเฮาต้องการอิหยัง ถ้าเกิดว่าเฮาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเนี่ย เพื่อสามารถได้รับเร็วครับ เอาไปใช้ได้ไวแล้วก็เห็นผลได้ไวกว่าการใช้ทางดิน ใส่ทางดินนะครับ กว่าเพื่อจะได้รับก็คือหลายมื้อ แต่ใช้ทางใบนี่แป๊บเดียววันสองวันเห็นผลแล้ว นะครับ แต่ในเรื่องผลผลิตเนี่ยผู้ใดบ่ทันมีไผกล้าการันตีว่าใส่ตัวนี้แล้วหัวใหญ่ภายในอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่ง ยังบ่มี มีแต่บอกว่าอวยไปทางแบบว่าโฆษณาขายสินค้าไปจั่งซั้น แต่ทุกอย่างดีหมดนะครับ ผมบ่ได้บอกว่าบ่ดี ทุกอย่างดีหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะใช้เป็นหรือไม่แค่นั้น นะครับ อย่างผมเนี่ย บ่ต้องไปหาแล้วว่าต้องเอาตัวนั้นตัวนี้มาใส่คือผมมีครบแล้วผมเอามาใส่ สิมีอยู่3อย่าง4อย่างแค่นั้นที่ผมจะผสมฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ นะครับถ้าในช่วงรักษาโรค ทางใบอย่างเช่นใบด่างนะ ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับบวกกับปุ๋ยยูเรียซึ่งปุ๋ยยูเรียเนี่ยเขาเฮ็ดให้ใบพืชเขียวงาม นะครับน้ำส้มควันไม้นี่เขาซอยในเรื่องของการกำจัดเชื้อโรคเชื้อราพวกนี้ ป้องกันแมลงพวกนี้แมลงนี่บ่ชอบกินคิวๆกินน้ำส้มควันไม้ครับ พวกแมลงพาหะเนี่ย นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเฮาบ่ไหวอีหลีฉีดตัวเก่าไปเหมือนมันดื้อยาเหมือนมันได้ผลบ่ได้ผล ไปใช้ไตรโคเดอร์มา นะครับซอยลดพวก โรคทางใบพวกนี้ นะครับช่วยได้ประมาณหนึ่งแต่ผมบอกได้เลยว่าซอยได้บ่เต็มที่หรอกครับ บางที่มันก็บ่ได้ผลก็มี นี่คือแนวนี้นี่แบบนี้ครับนี่ ใบด่าง แต่ว่าเห็นความแตกต่างไหมครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่สีคนละสีนะครับไม่เหมือนกัน อันที่เห็นเขียวๆฝั่งด้านขวานี่เด้อเนี่ยฝั่งด้านขวามาเนี่ยอันนี้คือของผม อีกฝั่งหนึ่งคือของเอื้อยเพิ่นนะครับจะแตกต่างกันเลยนะครับเห็นได้อย่างชัดเจน นะครับคลิปที่แล้วนะครับผมได้เกริ่นในเรื่องของการ รองพื้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยครับ การรองพื้นแล้วก็มีรองพื้นนะครับอันที่รองพื้นระหว่างใส่ปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับมีความแตกต่างอะไรพี่น้องสามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้ นะครับซึ่งเอามาถึงทางแล้วเขารองพื้นโดยปุ๋ย เคมีเป็นหยังคือรองพื้นเพราะว่าปลูกมันมาหลายปีแล้วครับ มันสำปะหลังต้องใช้ปุ๋ยต้องใช้ธาตุอาหารในดิน ใส่มาเรื่อยๆใส่มาเรื่อยๆดินมันจืดดินมันจางดินบ่มีปุ๋ยครับ อีกอย่างนี่สังเกตดินง่ายๆสังเกตเนื้อดินเวลา เฮาปลูกพืชอิหยังก็แล้วแต่เนี่ยดินมันจะ อันนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะคล้ำขึ้นมา เพราะว่า รอบก่อนผมก็ใส่มาแล้วนะครับใส่กรดฮิวมิกแล้วก็อย่างอื่นนะครับ ผสมลงไปเนี่ย รู้สึกว่าดินจะคล้ำขึ้น เมืองสีดินเนี่ยเลยครับตะกี้เสียวขาวๆแต่ผมเริ่มมาใส่น้ำหมักชีวภาพเริ่มมาใส่ปุ๋ยสูตรของผมเอง มีความคล้ำมีความเข้มขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนน้ำครับเขาสิแสดงให้เห็นเลยว่าดินเขาเปลี่ยนสีหรือไม่เปลี่ยนสีพี่น้องลองเอาดินแบบนี้ครับไปใส่น้ำเมือง แล้วก็เมืองสีดินไปเลยว่าเขาจะมีสีเข้มหรือว่ามีสีเดิมแบบนี้หรือว่าเป็นสีขาว เอาไปใส่น้ำเมืองครับพี่น้องเห็นความแตกต่าง ผมเอาน้ำใส่หรือว่าหดน้ำลงมันดำมันเริ่มดำครับเริ่มมีปุ๋ยในดินแล้วแต่ก่อนเนี่ย ผมลองเฮ็ดเมืองเนาะผมลองเฮ็ดเมือง มันบ่เปลี่ยนสีครับมันออกสีซีดมันออกสีขาวเป็นแนวนี้แต่ว่าอันนี้เริ่มว่าคล้ำขึ้นมาเริ่มมีสีมีสันขึ้นมาเริ่มดำขึ้นมา ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่น่าพอใจเลยนะครับที่เฮ็ดให้ดินกลับมาดีแนวนี้ บางคนบอกว่า เป็นหยังหญ้าคือบ่ค่อยเกิด มันเริ่มหน่อยแล้วครับมันเริ่มหน่อยลงเพราะว่าผมเอาออกไปเรื่อยๆนะครับผมทำรุ่นแต่ว่าฟังทางล่างนี่ยังฟังทางเทิงนี่ผมเอาออกไปแล้ว นะครับหญ้าบ่มีเลยหญ้านี่สะอาดเลยนะครับบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าอิหยังแต่ว่าเคยใช้ยาฆ่าหญ้ารอบปีก่อน ปีบางยาน่ะใส่อยู่กับปีก่อน2เทื่อครับบ่ไป นะครับใช้ ยาฆ่าหญ้าแต่บ่แนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นสารเคมีนะครับอันตรายนะครับเวลาเขาใส่เขาก็ ใส่โดยความระมัดระวังนะครับบ่แนะนำให้พี่น้องให้ใส่เนาะ ถามมาใส่ได้ผมก็ใส่ได้นั่นแหละ นะครับ ช่วงนี้นะครับบ่แนะนำให้ใส่ยาฆ่าหญ้าด้วย เพราะว่าต้นยังน้อยอยู่ ถ้ามันใหญ่สูงพี่เอาเสียเลยครับ หรือว่าใส่เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าสารอินทรีย์นะครับมันจะมีอยู่หรือว่าน้ำส้มควันไม้ก็สามารถกำจัดวัชพืชได้ อยู่ถ้าเข้มพอถ้าเข้มมากพอ นะครับน้ำส้มควันไม้ใหม่ๆสามารถมาผสมน้ำนะครับ ฉีดพ่นได้เลยใหม่ทันที <laughs> ตุยทันใดนะครับแห้งหักขนาด นะเพราะว่าเขามีสารเขาเรียกว่ามีน้ำมันท่า อยู่ในหั่นนะครับยังใหม่อยู่เวลาถือพืชนะครับ พืชเนี่ยเขา เอิ้นว่า ปากใบหรือว่าตัวรับสัมผัสทางใบเนี่ยที่ตัวดูดสารอาหารหรือว่าปากใบนั่นละเขาจะปิดปากใบพืชไม่สามารถคายน้ำได้พืชไม่สามารถหายใจได้ก็ตุยในที่สุด นะครับโอ้ยอันนี้พี่น้อง3ครับ เกิดแล้วเด้อ สามท่านอยู่นะครับในช่วง 1-2 เดือนนี่รีบสาบแต่พูดเลยว่า ปลูกมันไปแล้วมันบ่ค่อยเกิดมองเกิดมองบ่เนี่ยอยากสามเฝ้าสามนะครับช่วงทำรุ่นนี่สามได้แต่ว่าถ้าหลังจากนั้นบ่ต้องเฮ็ดครับ เขาประทันกันบางที่เกิดอยู่แต่ผลผลิตอาจจะไม่ได้ไม่ถึงหรือว่าได้บ่เต็มที่ครับ นะ เป็นหยังคือผมเป็นหยังผมคือปลูก2,000 1,000มันให้ผลผลิตดีอีก1,000มันให้แป้งดีครับ แต่ว่านี่เขาบอกว่าพันนี้เนี่ย <laughs> ได้เปอร์เซ็นต์น้อยแต่ว่าผมเห็นเอาอีหลีเนี่ยได้อยู่ได้หา25-26% อยู่เด้ นะครับ ตอนนี้จะเพิ่มอยู่แต่จะเพิ่มอยู่เพิ่มตัวที่จะซอยในเรื่องของ เปอร์เซ็นต์แป้ง เอาเพิ่มเติมจังหน่อยนะครับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วว่า อันนี้ตามที่ผมเข้าใจตามที่ผมศึกษามาเนาะ การที่พืชจะมีเปอร์เซ็นต์จากที่ผลผลิตของเฮาเวลาเฮาเอาไปขายหรือว่าหัวมันสำปะหลังนะครับจะได้เปอร์เซ็นต์ดีก็นั่นก็คือต้องมีปุ๋ย อย่างเช่นโพแทสเซียมเพียงพอ นะครับแล้วก็มีธาตุหนึ่งที่ซอยในเรื่องของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตเราได้นั่นก็คือกำมะถัน แต่ว่ากำมะถันเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่ากำมะถันนี่ซอยในเรื่องของ พวกกลิ่นพวกเนี้ย นะครับกำมะถันก็ซอยในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ของผลผลิตได้เช่นกัน นะครับ สองธาตุนี่สำคัญกับมันสำปะหลังเลยแต่ว่าหลายคนบ่ค่อยได้ใช้ นะครับถ้ามองย้อนกลับไปในเรื่องของค่า pH ในดินนะครับค่า pH ในดินที่ เหมาะแก่การปลูกมันสำปะหลังและก็ให้ผลผลิตดีที่สุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 ค่านี้นี่ผลผลิตดีครับ ต้นจะไม่ขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าผลผลิตนี่ หัวใหญ่ขนาดคักขนาดเลย นะครับบ่เชื่อพี่น้องสามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้นะครับคลิปที่ผมลงไว้นะ นะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคอมเมนต์ไว้ว่าอยากเห็นเครื่อง ยังบ่ทันได้สั่งมาให้พี่น้องได้เบิ่งตายแล้ว ตุยแล้ว <laughs> เครื่องพังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสั่งมาใหม่ เดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ มันตุยแล้ว มันเป็นหยังคือตุย แบตมันหมดนะครับ มันใช้ได้ปีเดียวมันก็ต้องซื้อใหม่แล้ว แบตหมด เป็นแบบถ่าน เดี๋ยวผมสิซื้อแบบใหม่อยู่ เอาแบบชาร์จได้เอา เพราะว่าเราอยู่กับพืชเราต้องมี ของพวกนี้ต้องใช้นะครับ เวลาเราฉีดพ่นปุ๋ยนะ อันนี้อย่าไปคิดเองว่ามันควรจะได้จั่งซี้ อย่าไปคิดเอง เวลาเราผสมน้ำหมัก หรือว่าปุ๋ยอิหยังก็แล้วแต่เนี่ย บางตัวเขาสามารถวัดค่าปุ๋ยได้นะครับ บางตัววัดแค่ได้ค่า pH ตัวปุ๋ยนี่สำคัญนะครับว่ามันมีธาตุอาหารอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นน้ำหมักชีวภาพเนี่ย บางทีคนเอาของเก่ามาใช้บ่เกิดผลครับ กลายเป็นผลเสียไปเลยก็มีนะ อยากให้มีไว้คือกัน เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอา มันเริ่มสิยาวแล้ว แล้วพี่น้องสิรำคาญก่อน ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับ กดไลค์นะครับ ผู้ใดเบิ่งเข้ามาถึงขนาดนี้แล้ว ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ